ถนนคนเดินไนท์บาซ่าจังหวัดชัยภูมิ
เอาไงดีปอ
เอาสิ <laughs> จะพลาดได้ยังไง
<laughs> นี่ปอผ่านไม่ได้ไปตือหาโคไปชอบนะ
ตือคาโค หัวกรอบมากไข่นกกระทายางมะตูม เอาข้าวไข่ข้นทะเลค่ะหนึ่งกุ้งแช่น้ำปลา ยำให้เลยได้ไหมคะค่ะ ได้หมดเลยค่ะ อู้หอมเจียวจุกๆพิซซ่าเขาทำตรงนี้เลย
โอ้ จุก อบร้อนๆหอมมาก
แล้วเขาทำหลายหน้าด้วย
ใช่
ขอบเขานุ่มนะ
อือ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับอีกชิ้นหนึ่งครับผมไปกินไกลๆร้านทีนี้
จะกินให้ครบทุกหน้าเลยหรือไง ชอบตลาดที่เนี่ย ตรงทางเดินอะกว้าง มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะโซนนี้นั่งกินกันอย่างนี้เลย บรรยากาศดีมาก
เรามานั่งกินให้กำลังใจคนที่เขากำลังมาวิ่งออกกำลังกายกัน
โอ้ยคนเขากินก็มี <laughs> สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินไนท์บาซ่าจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าวันนี้เราจะได้กินเมนูอะไรบ้าง ไปจ้า ตลาดมีทุกวันนะตอนเย็น ไป
ไปกัน
ขวาสุดก่อนละกัน
ได้เลย โอ้โห ถนนกว้างนะ
ไปถึงนู่นถนนกว้างดีมากเลยไป น้ำอ้อย กับข้าว แกงถุง ส้มตำไก่ย่าง ปลาเผาไก่ย่าง เรามาเร็วไปหรือเปล่าเหมือนร้านเขายังตั้งไม่หมดมั้ง
ใช่มันเป็นตลาดไหนไงเขาค่ำๆไหม
เนาะ มาล่า มาล่าเสียบไม้ มีฝั่งนู้นด้วย
ที่จอด
สี่เลน
นู่นฝั่งนู้นปนึกว่ามี
จักรยานยนต์นะครับ
ใช่
แค่สองฝั่งนี้
รถบรรทุกเจ้าของรถนะครับจะเป็น
เฮ้ย
น้ำ
ของ
รวมด้วยอะไรนะ
พริกแซ
ผู้ประกอบการนะค่รับขอความร่วมมือท่านนะครับ
บ น้ำพริกผัก
ท่าน
หมูปิ้ง
นะครับ
หอมมากเลย
กไก่อ่าง 426 ลพบุรีนะครับขอ
หมูเผ็ดด้วยนะ แล้วมีหมูเผ็ดด้วย
หมูเผ็ด
ความร่วมมือท่านนะครับนำรถของท่านจอดถูกที่ด้วยท่านที่จอดในบริเวณถนนคนเดิน
ไก่ทอด ใส่ตู้ไว้ดีมากเลย
ใน27:30 น.นะครับนะครับ
ทาโกยากิ
ท่านสามารถออกได้เพียงฝั่งเดียวนะครับฝั่ง
มียำมะม่วง ยำ
รถ
ใคร
มะม่วง
ยังมาทอน
จักรยานยนต์และรถยนต์นะครับ
ยำมะม่วงกะปิหวาน น่ากินมีตะลิงปิงด้วย ลูกชิ้นปลาระเบิด เนี่ยร้านยังไม่มาก็มี เราน่าจะมาเร็วแต่คนก็เยอะแล้วนะบะหมี่หมูแดง แคบหมู ยำปลาดุกฟู
ยำปลาดุกฟูไหมครับ
ว้าว
น่ากิน
เป็นชุดสวยๆเลย
ขอความร่วมมือท่านไปที่รถของท่านในเวลานี้ขอบคุณครับ
ไส้กรอก มีไส้กรอกหมู มันจะมีผักสดด้วยกับข้าวด้วยเนาะ
10 บาท 5 บาทครับ
หน่อไม้
ครับ
หัวปลี สลัดผัก เอ้ามีทางนู้นอีก
โอ้โหยาวมาก ถึงนู่นเลย
อันนี้มีขวามือมีทาง
ไม่ได้มีแค่นี้ด้วย
แล้วก็ทางนี้ที่เรามา นี่อันนี้คือข้างหลังที่เรามามี4แถว5แถวโอ้โหเยอะนะเนี่ยไปทางนี้ ขนมรังผึ้ง หมูกระทะ หมูกระทะมินิ มาม่าสั่ง มาม่าทรงเครื่องอ๋อให้เราเลือกแล้วเขาจะทำให้มีมาม่าทรงเครื่องแบบนี้ ทำสดๆข้างหลัง ยำปู ตัวละ10 บาทยำปูตัวละ10 บาทยำฟรี หอยนางรม มีโจ๊กด้วย ไก่เกาหลี โอ้โหซูชิโร
ซูชิโรได้นะจ๊ะ มีแบบทอดไม่ทอด
ว้า ค่ะ มีแบบทอดด้วยชิ้นใหญ่มากซูชิโร
น่ากิน
ยำเสียบไม้ชาบู ขนมเบื้องมินิ สลัด น้ำผลไม้ ฝั่งทางนู้นจะเป็นของใช้นะแล้วก็เสื้อผ้า ไข่นกกระทา
น่ากินนะ
ใส่พริกไทยไหมคะ
ใส่ครับผมมาสองไม้ครับ
แม่ค้ากำลังทำเลย ไข่นกกระทา ค่ะ ได้แล้วไข่นกกระทาทอด
กินเลยไหม
อุ้ยร้อนมากเพิ่งเอาขึ้นมาจากเตาเมื่อกี้
โอเคงั้นรอแป๊บนึง
ร้อนๆเลย
อุ้ย
ตือคาโค
คือคาโค เอาไงดีปอ
เอาสิ <laughs> จะพลาดได้ยังไง
<laughs> นี่ปอผ่านไม่ได้ไปตีคาโคปอชอบนะ
ชอบมากนี่ค่ะอุ้ยมีเต้าหู้ด้วยพี่อุ๋ย
เหรอ
อันนี้คีบใส่เลยใช่ไหมคะ
ครับใส่จานได้เลยครับ
มีเผือกกับถั่วใช่ไหมคะโอเคเอานี้ด้วยอุ้ยอันนี้น่ากินมาก โอ้เขาทอดใหม่ๆเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่
ปอกิน2
สี่ชิ้น
โอเค
โอ้
อีกอันหนึ่งเป็น5 อัน
เฮ้ยพี่ต้องได้กินมากกับปอ
เต้าหู้5พี่ต้องได้กินมากกว่าปอได้ไง <laughs> วิเผือกกรอบๆเลยอ่ะ
อันนี้เลย เผือกด้วย
เอาเผือก2เนาะ
อ่า
ละ
ข้าวโพดก็น่ากิน
เอาข้าวโพดด้วยไหม
ข้าวโพดด้วย
โอเค
เอาละครับ
ค่ะแยกค่ะ
ครับ
หรือว่าเราจะราดเลยอ่ะกินเลยอ่ะ
เอ่อ
ราดเลยก็ได้ค่ะ อยากกินตอนนี้ <laughs> เป็นเท่าไหร่คะ
นี่เป็น50 บาท
ค่ะเขาไม่ได้ใส่ถั่วเอาไว้เขาใส่ถั่วลิสงให้ทีหลัง ราดเลยค่ะ
เยิ้มๆเลย
โอ้โหถุงเบ้อเริ่มเลย ขอบคุณค่ะผัดไทย
ไข่เลยครับ35 บาทจ้า
ผัดไทยผัดใหม่ๆเลย ข้าวมันไก่ ฝั่งนู้นจะมีเสื้อผ้ามีของใช้ร้านทำเล็บเนาะ ฝั่งนู้นมีไส้กรอกไส้กรอกอีสานลูกละ2 บาท ต้องจัดก่อนตือคาโค จะมีเผือกกับถั่ว น้ำจิ้มอร่อยข้าวโพดด้วย น้ำจิ้มจะเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวหวานมีถั่วลิสง
อืม
ถั่วลิสงเขาจะใส่ให้ใหม่เลยนะเขาจะมีทำน้ำจิ้มมาแล้วก็ใส่ถั่วลิสงแล้วก็ใส่ผักชีทีหลังแล้วก็ราดเต้าหู้อยู่ข้างล่างเต้าหู้แบบขอบกรอบๆเลยอะ น้ำจิ้มอร่อยเปรี้ยวหวานเต้าหู้ดี
อืม กรอบเลย
ขอบข้างนอกกรอบอาจจะเป็นเพราะว่า เรากินเลยถ้าราดไว้นานๆน่าจะไม่กรอบ
ใช่
นี้เผือกผสมเต้าหู้สองไปเลย เผือกกรอบมาก
อืม
เผือกนี่เผือกกรอบมากพี่เหมือน เดี๋ยวระวังแทง
เฮ้ยทิบแทง
ไปทำร้ายร่างกายกันละเผือกกรอบอ่ะมันเป็นแบบเผือกแบบเป็นเส้นๆน่ะ เขาทำเป็นเส้นๆมันกรอบอู้ ไข่นกกระทากินอุ่นๆ อู้ไข่แตกปูน้ำไก่แตกอู้ดูไข่นี้เยิ้ม ไข่นกกระทายางมะตูม หอมพริกไทยใส่ซอสมาพอดีมาก เขาทำแบบไม่สุกมากไม่แห้งตรงไข่แดงอะไม่ฝืด
มา ของพี่สั่งของพี่สองไม้นะ
เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่นี่ไง
ผมก็แย่งพี่ไปไม้หนึ่งละ
ขอชิม เขาใส่ซอสมาพอดีไม่เค็ม
อืม
หอมพริกไทย ไม่เหลือไปเดินกันต่อ เราไปทางโน้นก่อนไหมโซนนี้จะเป็นของใช้แล้วก็เป็นเสื้อผ้าของเล่นนะ ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งที่ติดบึง ฝั่งโน้น น้ำปั่นเครป เยส ผลไม้สลัด ข้าวแกง คั่วไก่ซิ่งมีลาบผัดปลาดุก ขนมปัง ยำเสียบไม้ มีข้าวไข่ข้น ห่อหมกทะเลค่ะเอาข้าวไข่ข้นทะเลค่ะหนึ่ง
นะคะเลือกไหมคะกล่องไหนเลือก
ไม่เป็นไรค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ มีเขามีข้าวต้มแบบข้าวต้มรอบดึกอ่ะกับเขา <laughs> ข้าวต้มกุ้ย <laughs> อุ้ยน่ากินทุกอย่างเลยต้มรอบดึก
ยำผักกาด
ยำผักกาด
ไข่เค็ม
50 บาท พริกน้ำปลาด้วย ค่ะ
ครับ
ยำขนมจีน ขนมโดนัท ทาร์ตไข่
ไข่ด้านซีฟู้ด
ไข่ด้านซีฟู้ดเมี่ยงคำ
คือ
หมึกย่าง น้ำเต้าหู้ขนมปัง ปาท่องโก๋ ผลไม้ เนื้อพวง เนื้อพวงส้มตำหมูร้อยตอกเขาเรียกว่าหมูร้อยตอก ลอดช่อง ลอดช่องแตงไทย หมูฝอย
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยา
ที่มัน มีพวงข้างในด้วยนะพี่เห็น มีเลือดเป็นพวงข้างใน
ขนมจีนน้ำยา ข้าวกะเพราเนื้อ
อร่อยทุกหน้าทุกเมนูนะครับ
มีไก่ฉีก หมูกรอบ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
25 บาท 3 เข่ง50จอปูตลาดภู ปลาเส้น กล้วยปิ้ง กะหรี่ปั๊บ ผัดหมี่ ผัดเส้นผัดซีอิ๊ว มาม่าผัดไทย เขาผัดใหม่ๆเลยนะหลังร้านเลยผัดใหม่ๆร้อนๆขนมหวาน ชาไข่มุก ไก่ย่างส้มตำค่ะ ไก่ย่างส้มตำ โหเดินมาสุด
อ๋อฝั่งนี้
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งอย่างนี้จะมีที่กันหน่อย
มอเตอร์ไซค์จอดเยอะ
เขาไม่ให้รถเข้า อีกฝั่งหนึ่ง โอ้โหนู่นนะเรามาจากทางคนนึงนู่นไกลๆนู่นเลย ยำ กุ้งแช่น้ำปลา
ไหนดี
เขายำให้เลยได้ไหมยำให้เลยได้ไหมคะค่ะเอายำหอยนางรมชุดหนึ่งค่ะ นี่
ยำเลยนะคะ
ค่ะยำเลยค่ะชุดหนึ่งได้2ถ้วยเลยเหรอคะ ว้าว นี่นะแบบกลับบ้านก็มีแบบนี้พร้อมผักกระถิน น้ำจิ้มซีฟู้ดหอมเจียว ค่ะ
เจียวด้วยไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ
รับแบบไหนดีคะถามได้ กล่องละ100ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค้าน่ารัก
แม่ค้ายกให้ด้วย
ยกยำ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ลอยมา
โอ้หอมเจียวจุกๆเท่าไหร่คะ
โอ้ จุกๆเลย
100ค่ะ
ร้อยเดียวหอยนางรม2กระปุกนะ
โทษนะคะพอดีช้อนหนูหมด
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ผักกระถินกำใหญ่มาก ปะ หอยแมงภู่หน่อไม้สด
หอยแมลงภู่นึ่งใหม่ๆจ้า
แมงภู่นึ่งพร้อมน้ำจิ้มเลย โตเกียวเนยนม เบคอนย่าง พิซซ่า
ทราบไหมคะ
พิซซ่าเป็นชิ้น
แล้วดูก่อนได้นะคะ
อุ้ยพี่อุ๋ยเขาทำอยู่ข้างหลังนู่นเห็นไหม
นี่กำลัง อบร้อนๆ
นอกนั้น30
เขาทำตรงนี้เลยโอเคเราเอาอะไร
เอานี้
โอเค
กัน
น้องก็เอาใช่ไหม
เอานี้ ครับ
ค่ะหนึ่งค่ะ
แผ่นหนึ่งอบนานไหมครับ
เตา
ประมาณ7 นาที
7 นาทีโอ้เร็วเร็วอยู่
7 นาที
ทันขายทันขาย มีรสอะไรมั่งครับที่ทำมีหน้าอะไรมั่งครับ
อ่า
เยอะอยู่นะ
อันนี้เป็นเบคอนชีสค่ะ
ครับผมอ๋อ
Hawaiian
ครับ
ฮาวายเอียนอุ้ยน่ากิน
เปปเปอโรนี่ค่ะซีฟู้ดแฮมชีสค่ะ
ครับผม โอเค
ว้าว
double cheese อันนี้
อุ้ยน่าเยอะ
โอ้โหคือมีไอ้คือหมดใช่ไหมที่กำลังทำเนี่ย
อันนี้
กำลัง
คือหมด
ออกไม่ทัน
ทำ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมครับขายดีครับ
ขอบคุณค่ะ ทำตรงนี้เลยร้อนๆเลยแล้วเขาทำหลายหน้าด้วย
เออ หอมมาก ใช่10 หน้า
<laughs> พี่อุ๋ยทนไม่ไหวแล้ว
เพราะว่า
<laughs> พี่จะไปกินพิซซ่าแล้ว
กินร้อนๆกันเลย
นี่อุ้ยดูขอบเขานุ่มนะเนี่ย
อืม มีซอสไหมจะใส่ไหมหรือว่ากินงี้ก่อน
ใช่
ชิมก่อน
อันนี้เปปเปอโรนี อร่อยแป้งนุ่ม
อืม
หอม
ซอสไม่ต้องแล้วมั้งอย่างนี้
ไม่ต้องซอสเลย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แป้งนุ่มขอกินขอบนะ มันไม่ได้กินขอบ
ชิ้น
เอาอันนี้ไหมฮาวายเอียนป่ะ
เอาอีกชิ้นหนึ่ง อืม
อยากกินฮาวายเอียน
เอา
<laughs> เอาอีกก็อีก
เริ่มไปเริ่มไปเลย
<laughs> ใส่นี้เลยก็ได้นะ
แม่ค้าอร่อยมากครับเอาฮาวเอียนอีกชิ้นหนึ่งครับผม
เอาฮาวายเอียน
ได้ค่ะ
ครับผม
เอาใส่นี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม
นี่อุ้ยฮาวายเอียนก็น่ากิน
อันนี้คนร้าน เดี๋ยวกินไปกินมา กินทุกนะเฮ้ยไม่อุ้ยไม่เป็นไรแล้วครับแม่ค้า
อุ้ยอุ้ยอะค่ะเกรงใจ
โอ้ขอบคุณมากครับผมครับ
อุ้ย คุยจ่ายเลยตังค์ในกระเป๋า
ครับผมเดี๋ยวตังค์ก่อน
จ่ายตังค์ก่อนนะ
จะตังค์ก่อนจะตังค์ก่อนอร่อยจริงมากินนานแล้ว
แป้งนุ่มคือชิมขอบอันนี้ขอบ
ไม่ใช่นะ อื
นุ่ม
มแป้งดีมาก หนุบ
นุ่มแล้วเคี้ยวไปจนหนึบหนึบ
เหมือนมูจิเลยอะ
อร่อยมาก love พิซซ่านาโปลี love พิซซ่านาโปลี
เขาจะมี
ใช่
เครื่องปรุงนะเติมชีสเติม
มีให้เครื่องปรุงให้เติม มีชีสมีซอส
ซอสได้ แล้วเรา
ค่ะ
ครับ
อร่อยมากอันนี้เราเอาฮาวายเอียนเพิ่มนะ
มา เดี๋ยว ไปกินไกลๆร้านทีนี้
<laughs> เดี๋ยวได้เอาอีก
ได้อะ
<laughs> จะกินให้ครบทุกหน้าเลยหรือไง ขนมถ้วย เดี๋ยวเราซื้อเราไปนั่งกินข้างในเลย ซื้อเราไปนั่งกินข้างในสวน ข้างใน ยำไก่แซ่บผลไม้อู้อินทผลัมลูกใหญ่มาก อินทผลัมลูกใหญ่อ่ะ
เนี่ย 30
ลูกใหญ่ๆเลยกิโลละ100เอง ถังหูลู่ ไดฟุกุ อาหารเหนือข้าวซอยไก่ อุ้ยมีน้ำเงี้ยวด้วย
ค่ะสั่งได้ค่ะ
ขนมปัง เห็ดย่างออรินจิ
ร้านเฮ็ดเวียก
ไก่ เมื่อกี้ แม่ค้าบอกว่านั่งด้านในได้ เดี๋ยวเราซื้อแล้วก็เข้าไปนั่งกินด้านใน
อ๋อ
อะโวคาโด
เราก็จะซื้อน้ำนะ ยังไม่ได้น้ำ
สายไหม โรตีสายไหม หมูกระทะ
เอาน้ำอะไร
หมูกระทะครับ บุฟเฟ่ผัก ว้าวค่ะ อุ้ยน้ำจิ้มเขาดูสีแซ่บมากอะเอาอะไรจ๊ะ
เอาน้ำอะไร
ได้หมดเลยค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะส้มตำอีสานแซ่บสะออน
เดี๋ยว
พอเอาเนื้อเพื่อเอาอะไร บาร์บีคิว นี่บาร์บีคิวเนื้อน่ากินมาก หยิบเลยล่ะค่ะ ค่ะ ป3
หมูย่างเลย
เจียวหมูย่างอุ้ยหมูย่างจิ้มเจียวน่ากินอ่ะ
เอามีติดมันกับหมูล้วน
รวมได้ค่ะ โอ้ ใส่เขาใส่บาร์บีคิวอีกรอบหนึ่งอ่ะ
จุ่มตรงนี้เลย
ร้อนๆเลย
ร้อนๆ
ค่ะ ชาไข่มุก แหนมคลุก ไก่ทอด หมูสามชั้น น้ำปั่น ชอบตลาดที่เนี่ย ตรงทางเดินอะกว้าง โอ้โซนนี้จะมีเก้าอี้ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะ โซนนี้ นี่ ข้างในร่มรื่น ก็มีทั้งคน มาออกกำลังกายนะ <laughs> ส่วนเรามาหาของกิน <laughs> ตรงนี้ก็ได้ไหมใกล้ๆน้ำเนาะ
น่านั่งอยู่ริมน้ำ
นั่งกินกันอย่างนี้เลย บรรยากาศดีมาก หอมเจียวจุกๆมีหอยนางรม2กล่องเลยนะเนี่ย น้ำยำแซ่บ หอมเจียวดี หอยไม่เล็กนะ ไซส์แบบกำลังพอดีกินเลย หอมเจียวเข้าไป
ตอนนี้ก็เหมือนเรามานั่งกินให้กำลังใจคนที่เขากำลังมาวิ่งออกกำลังกายกัน
โอ้ยคนเขากินก็มี
เรานั่งกินอร่อยๆ
<laughs> ฟังดูใจร้าย
เขาออกกำลังกาย
<laughs> ฟังดูใจร้าย
คนเขาวิ่งแล้วเขาก็มองเรากิน
<laughs> ปุ๋ยหอมเจียวเยอะๆใช่ไหมรู้ กับผักกระถินผักกระถิน
อืม
สับต่อกันที่ห่อหมกทะเล น่ากินมากก็จะมีหมึกมีกุ้งนะแล้วก็มีหอย
อืม
น่ากินเนาะ เป็นแบบ ห่อหมกข้นๆอ่ะห่อหมกไข่ข้นอ่ะ อร่อยมาก นี่หอย รสชาติพอดีเลยไม่เค็มโดดกินกับข้าวพอดี หอยสองตัวไปเลย อร่อย ข้าวอ่ะ พี่ชิมเพื่อเอาอะไรดีหมึกกุ้ง
เอาหมึกก็ได้เอามา
เอาหมึก นี่
อืม
บาร์บีคิวเนื้อ ตัวน้ำบาร์บีคิวอร่อย เรามาเล็กแบบพอดีกินมากเพื่ออะไรจ๊ะ
เอาไก่ครับมีไก่ไหม
นี่ไก่
ชิมดู
ติ๊งติ๊งเนี่ยติ๊งติ๊ง ติ๊ง
อืม
มาต่อกันที่พิซซ่าอันที่เรากินที่ร้านเรากินเปปเปอโรนีใช่ไหมอันนี้เป็น Hawaiian ขอบยังนุ่มอยู่อ่ะ ขอบยังนุ่มอยู่เลยอ่ะ
อืม
Hawaiian เย็นแล้วก็ยังอร่อยอ่ะ แป้งนุ่มนุ่มเหมือนตอนที่กินร้อนๆอยู่หน้าร้านเลยแป้งยังนุ่มอยู่ ปุ๋ยจะต้องเอาตรงสับปะรดแน่ๆใช่ไหม
มา อืม
เนี่ยดูนะดูให้อยากให้ดูใกล้ๆมากเลยดูดิแป้งเขายังนุ่มอยู่เลยอ่ะเนี่ย
อร่อย
ขอบก็นุ่มยังนุ่มอยู่เลยคือไม่กระด้างเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ แป้งนุ่มแป้งอ่ะคือกัดเข้าไปอ่ะมันนุ่มแต่พอเคี้ยวในปากอ่ะมันจะบอกไม่ถูกนะเผื่อมันไงอ่ะมันหนึบอ่ะ
มันหนึบ มันนุ่มหนึบหนึบอ่ะแป้งเขาน่ะ
พอเคี้ยวเข้าไปข้างในมันหนึบ ตลาดนี้ยังมีของกินอีกมากตอนที่เราเดินมาข้างหน้าใช่ไหมนึกว่าตลาดมีแค่ครึ่งตรงนั้นเนาะแต่พอเดินมาน่ะคือมีเป็นแยกตรงมากับแยกฝั่งนู้นมีอีกหลายเมนูเลยที่เราอยากกินแล้วก็ปอชอบตลาดถนนคนเดินที่นี่นะคือทางเดินน่ะ
ใช่ กว้าง
ใช่ทางเดินระหว่างไอ้ที่พื้นที่เราเดินน่ะกว้างแล้วมันเดินแล้วแบบไม่อึดอัดไม่แออัดอ่ะ
แล้วพี่
ชอบตลาดนี้มาซ้ำอีกแน่นอนคลิปหน้าอยากให้เราไปตลาดไหนอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า
ไปแล้วนะจ๊ะชัยภูมิ บ๊ายบาย ไหนไก่ไก่
อุ้ยตก
ไก่ขอไก่
แล้วพูดอะไรมาอีกอันหนึ่งนะแจ่วหมูจิ้มแจ่วเหรอ
หมู จิ้มแจ่วเดี๋ยวนี้กินไก่อีกคำหนึ่ง อืม
หอมเจียวด้านบนยังกรอบอยู่ กินหอมเจียวเล่นแล้ว